สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน แพทย์หญิงอารยาทองผิวในนามของกลุ่มสัมพันธ์เบาหวานมาเป็นปีที่ห้าแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำเทปโทรทัศน์เพื่อเล่าความเป็นมาและก็ความสำคัญของวันเบาหวานโลก เราได้รับเกียรติจากท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณ แพทย์หญิงวรรณีนิธิยานันท์อาจารย์คะสวัสดีท่านผู้ชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ เป็นตำแหน่งอะไรคะตอนนี้ที่เกี่ยวกับเบาหวาน
ดิฉันก็เป็นนายกสมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ
สมาคมนี้เนี่ยมีประชาชนเป็นสมาชิกได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ คือสมาคมนี้มีทั้งแพทย์บุคลากรทางการแพทย์
ค่ะค่ะ
แล้วก็ประชาชนที่สนใจนะคะ
ดีตรงนี้ค่ะว่าประชาชน
ค่ะสามารถจะมาเป็นสมาชิกของสมาคมได้ค่ะ
ค่ะ วันเบาหวานโลกเนี่ยมันมายังไงและสำคัญอะไรคะ
ค่ะ วันเบาหวานโลกเนี่ยก็คงที่มาของมันก็คงชัดเจนนะคะ ว่าคนทั่วโลกเนี่ยเป็นเบาหวานกันเยอะมาก
และมากขึ้นทุกวัน
แล้วก็ หามากขึ้นทุกปีทุกปีที่เราทำดูดูสถิติหรืออะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็มีปัญหาว่าการควบคุมการดูแลเนี่ยยังไม่ดีนัก เขาก็เลยคิดว่าถ้าเรามีวันใดวันหนึ่งที่จะรณรงค์ให้คนเห็นความสำคัญของ เบาหวานเนี่ยมันก็น่าจะดีนะคะ ก็ออกมาเป็นวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน
ของทุกปีนะคะ
ของทุกปีค่ะค่ะ เป็นวันเบาหวานโลก ก็เป็นวันเกิดของคน คุณหมอที่ค้นพบอินซูลิน
อ๋อ
ค่ะ
ท่านชื่อว่าแบนติ้ง
แบนติงค่ะ
และท่านก็มีลูกศิษย์เอกชื่อว่าเบสสองคนนี้แบนติ้ง
ค่ะ
and เบสก็ช่วยกันไป กิจกรรมที่ที่อาจารย์ จะทำหรือว่าที่เคยทำมา มันจะมีประโยชน์ต่อประชาชนนะคะ อาจารย์ก็อย่าเพิ่งเล่าว่าปีนี้ทำอะไร มันจะมีศัพท์คำหนึ่งที่ว่าปีนี้เราจะรณรงค์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
มีค่ะ คือทุกปีเนี่ย ไอ ดี เอฟ กับ ดับเบิลยู เอช โอ ก็จะ ร่วมกันนะนะคะ คิดว่าสโลแกน หรือว่าคำคำขวัญหรือธีมงานเนี่ย
คำขวัญ
ปีนี้น่าจะเป็นอะไรนะคะ ก็เปลี่ยนไปทุกปี
ค่ะ
อาจจะมีเรื่องป้องกันบ้าง
ค่ะ
เรื่อง โรคแทรกโรคอะไรพวกนี้นะคะ
วนไปอยู่ในกับเบาหวานนี่แหละอ่า
ค่ะก็ค่ะ ก็เพื่อให้คนเนี่ยเข้าใจรู้จัก แล้วก็ดูแลตัวเองให้ให้ดีอะค่ะ
ในคนที่เราบอกว่าเป็นเบาหวานเบาหวานเนี่ยมันยังมีคนที่แอบแฝงอยู่ในอยู่ในสังคมโดยที่เขาไม่รู้เป็นเบาหวาน
ใช่ค่ะ
อีกจำนวนหนึ่งนะคะอาจารย์
อ่า เราก็จะมีอยู่สามกลุ่มนะคะ
ค่ะค่ะ
คือกลุ่มหนึ่งเป็นแต่ไม่รู้ตัว
อืมค่ะ
กลุ่มที่เป็นแล้วรู้ตัว
ค่ะ
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือเป็นรู้ตัวแต่รักษาแล้วยังไม่ได้ผลดีเท่าที่ควรค่ะ
อืม พยายามรักษาแต่ยังไม่ได้ผลดี
ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งนะอาจารย์ที่จริงมันมีกลุ่มที่เราเรียกว่ากลุ่มเสี่ยง
ฉะนั้นอาจารย์เออค่ะค่ะ อ๋อ
คือ จะเรียกว่าว่าที่เบาหวานก็ได้ค่ะยังไม่เป็นนะคะแต่อนาคตมีแนวโน้มสูงว่าเขาจะเป็นเบาหวาน
ยังไม่เป็นตัวจริงยังไม่เป็นตัวจริง ค่ะ ที่จริงพวกนี้เป็นลูกค้าของอาจารย์เลยนะ กลุ่มเสี่ยงเนี่ยต้อง
ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles>
ต้องอุ้มมาเป็นลูกค้าให้ได้
ก็คือ <chuckles> โรคเบาหวานก็เหมือนโรคเรื้อรังทั่วไปนะคะ
ค่ะ
มันไม่มีอาการ เพราะฉะนั้นพวกนี้ไม่ค่อยเอาใจใส่
อืม
ไม่เป็นหรือเป็นก็ไม่รู้ตัวอะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ แต่พอรู้ตัวก็
ค่ะ อาจจะ
มีภาวะแทรกซ้อนสายเสียแล้วค่ะ
แทรกซ้อนค่ะ
ทีนี้ อาจารย์บอกได้ยังว่าปีนี้เขาจะจะรณรงค์กันเรื่องอะไรเนาะ
ปีนี้ภาษาอังกฤษใช้คำว่า know your risk know your response ก็คือรู้ว่าท่านเนี่ยเสี่ยงเสี่ยงอะไรยังไง
มีอะไรเสี่ยงอ่า
ค่ะ แล้วก็จะทำยังไง
จะจัดการอะไรกับความเสี่ยงนั้นนั้นนั้น
ให้ความเสี่ยง ความเสี่ยงนั้นมันจะได้บรรเทาหรือหายไปอะไรเงี้ย
ค่ะ คำว่าความเสี่ยงเนี่ยอาจารย์ก็ต้องแบ่งเป็นสองหมวดอีกเลยหมวดที่ยังไม่เป็นเสี่ยงอะไรหมวดที่เป็นแล้วเสี่ยงอะไรอาจารย์ช่วยแบ่งเลยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ความเสี่ยงเนี่ยก็คือก็เป็นไปตามระยะของเบาหวานที่เราคุยเมื่อกี้เนี่ยนะคะ
ค่ะค่ะ
ถ้าเป็นระยะที่ยังไม่เป็นเบาหวานที่เราเรียกว่า pre-diabetes หรือภาวะก่อนเบาหวานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เราจะเห็นเลยว่าความเสี่ยงน่ะคือความอ้วน
หนึ่งอ้วน
ค่ะ สอง กินไม่ดีอยู่ไม่ดีอะค่ะ
กินไม่เป็น
ค่ะ แล้วก็อยู่ไม่ดีก็คือไม่ออกกำลังกาย อ่า เครียดอะไรพวกนี้นะคะ
ไม่ขยับ
ค่ะ ไม่ขยับค่ะ ก็มีปัจจัยเสี่ยงหลายอย่างนะคะ
ความเครียดนี่มันทำยังไงคะมันเบาหวานน่ะ
เอ่อ ความเครียดมันก็มีผลต่อการควบคุมน้ำตาลอาจารย์เพราะว่าเวลาเราเครียดเนี่ย
ค่ะ
ฮอร์โมนที่มันหลั่งออกมาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันก็มีฤทธิ์ต้านอินซูลิน
อื
อาจจะทำให้น้ำตาลเราขึ้นควบคุมเบาหวานลำบากอะไรเงี้ยนะคะ
ม ค่ะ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  อืมทีนี้เสี่ยงพวกนี้พวกพวกพรีก่อนก่อนเบาหวาน
อ่าเพราะก่อนเบา
แล้วคนที่เป็นแล้วเนี่ยเขาเสี่ยงอะไรต่อไป
อ่า คือเดี๋ยวเมื่อกี้ยังอยากจะพูดอีกนิดนึงเพราะว่าเบาหวานเนี่ย
ได้ได้ได้
เราเรียกเบาหวานและสหาย
อ้าวสหายค่ะสหาย
นะคะค่ะเพราะว่าคนไข้ที่เป็นเบาหวานมักจะมีความดัน แล้วก็มีไขมันในเลือดผิดปกติ
เบาหวานความดันไขมัน
อ่า แล้วก็พื้นฐานก็คืออ้วน แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่อ้วนแล้วไม่เป็นนะคะ
อ้วน
แต่ว่าความ
ไม่อ้วนก็เป็นได้
อ่า ความเสี่ยงเนี่ยคือความอ้วนอันหนึ่งเพราะฉะนั้นบางคนมี
ค่ะแต่อ้วนเสี่ยงกว่า
มีความดันสูง หมอก็จะเช็คน้ำตาลเป็นระยะว่า
ไปด้วย
เออ
อย่าไปว่าหมออย่าไปว่าหมอ
มีเบาหวานหรือยังค่ะ ก็คืออันนี้เราทำตาม อ่า ลักษณะของ
แนวทาง
ของโรคที่ ที่เราเห็นแบบนี้นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอเรารู้ว่าเราเสี่ยงเบาหวาน เราก็อาจจะต้องดูว่า เอ๊ะ ความดันเราขึ้นหรือเปล่า มีไขมันสูงไหมเพราะว่าจะต้องดูแลจัดการไปพร้อมกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้สุขภาพเราดี
สมัยก่อนที่หมอโอ้ฉันเป็นเบาหวานคุณหมอจะมายุ่งกับความดันฉันทำไมไขมันฉันทำไมน้ำหนักฉันทำไมฉันเป็นเบาหวานให้ยามาสิ
อ่าตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันมีความสัมพันธ์กัน
ใช่ปะ ค่ะต้องอธิบาย
ค่ะ
นะ
ค่ะ
อาจารย์มีแนวทางไงที่จะให้ประชาชนรับรู้อะไรตรงเนี้ย
ค่ะ จริงๆเราก็มี รณรงค์หลายรูปแบบนะคะ
ค่ะ
เป็นเอกสารออกไปก็มีจัดกิจกรรมเพื่อให้รู้ว่าอะไรที่เป็นปัจจัยเสี่ยงบ้างแล้วจะทำไงจะลดความเสี่ยง
สอนโดยตรง
ค่ะสอนโดยตรงหรือว่า
มีเอกสาร
เอกสารแล้วก็มี
มีอะไรอีก
อาจจะเสนอทางโทรทัศน์วิทยุค่ะ
นี่ไงวิดีโอเราอ่ะ <laughs> วิดีโอเราอ่า
ค่ะก็แล้วแต่อันนี้ก็เป็นลักษณะของการให้ความรู้คือคือใช้สื่อโซเชียลมีเดียทุกรูปแบบค่ะ
ค่ะ ค่ะ มาประชุมกัน
ค่ะ
อ่าเลคเชอร์บรรยายอะไรก็ว่าไป
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์มีงานสำคัญเดี๋ยวเอาไว้ตอนปิดท้ายงานสำคัญที่อาจารย์ไปรับมาจากต่างประเทศเอาไว้เอาไว้รอบสองดีไหม
ค่ะ
อ่าอันนั้นทีนี้เอาเรื่องวันเบาหวานโลกก่อนปีนี้มันก็ อาจารย์จะมีกิจกรรมอะไรเนาะก่อนวันที่สิบสี่ไหมคะ
ค่ะ ก็คือปีนี้เราจัดวันที่สิบสองเป็นวันอาทิตย์นะคะจัดที่สมาคม
สิบสอง ค่ะค่ะ
สมาคมไทย
สมาคมไทยคืออยู่ตรงไหน
ตรง ตรงอโศกนะคะ
อยู่ที่อโศก
ค่ะ
สถานที่กว้างขวางพอรับคนได้สักกี่มากน้อย
อืมห้าร้อยได้ค่ะ
ห้าร้อย
ค่ะ
สงสัยจะล้นนะคะอาจารย์
ค่ะก็ทุกปีเราก็มีประมาณนี้ค่ะ
ค่ะอ๋อโอเค
ค่ะเพราะปีที่แล้วจัดที่สวนของจุฬานะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะอันนั้นใหญ่ใหญ่ค่ะใหญ่แล้วอาจารย์จะชวนพวกเราไปด้วยหรือเปล่าเราต้องมีหน้าที่ยังไง
ก็มีคนไปพอสมควรค่ะ ค่ะ ก็อยาก ก็อยากให้ให้ไปอ่ะนะคะคือในกลุ่มที่
บอกเราไป
เป็นองค์กรเนี่ยเราก็อยากให้ไป
สัมพันธ์เบาหวาน
อยากให้ไปโชว์ว่ามีอะไรที่จะให้เพื่อนๆเพื่อนๆรู้ว่าเออเนี่ยเรามาสื่อสาร
ตั้งบูธใช่ไหม แล้วในบูธเราทำอะไรมาบ้าง
เรื่องเบาหวาน ค่ะก็แล้วแต่ค่ะ
แล้วแต่เขาเออเออ
เราไม่จำกัดค่ะ ค่ะ
ปีที่แล้วเราไปแสดงไปแสดงตัวค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวปีนี้เราเราว่าจะชักชวนในที่ประชุมเนี่ยไปอีกอาจารย์คะวันนี้มันหมดเวลาไปก่อนเดี๋ยวเรามารอบสองนะคะท่านผู้ฟังคะวันนี้เราขอกลับบ้านก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ